สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆของอินฟลูเอนเซอร์ดังเบสคำสิงห์ที่หลายคนรู้จักดีในภาพลูกกตัญญูเลยล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย เธอออกมาประกาศจุดยืนที่เอ่อต้องบอกว่าสำคัญมากๆ เกี่ยวกับคุณพ่อสมรักคำสิงห์ซึ่งก็สร้างแรงกระเพื่อมพอสมควรเลยนะคะ
ครับผม
เรื่องนี้ก็คือมาจากบทสัมภาษณ์ที่เบสเอง แล้วก็มีน้องชายโบ๊ทคำสิงห์กับคุณแม่อ้อย ไปเปิดใจในรายการแฉของทางข่าวสดทีวีนะคะ เราก็จะใช้ตรงนี้เป็นข้อมูลหลักในการคุยกันวันนี้
โอเคครับ ชัดเจน งั้นเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมอะไรเป็นเหตุผลลึกๆ ที่ทำให้เบสตัดสินใจแบบว่า ประกาศเลยว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาหนี้สิน หรือที่เขาเรียกว่าโปรเจกต์ใหม่ๆของคุณพ่ออีกแล้ว
อืม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นภาพเธอเป็นเสาหลักช่วยเหลือครอบครัวมาตลอด โดยเฉพาะเรื่องหนี้ก้อนใหญ่ๆ กับคดีความที่คนก็จับตาดูกันอยู่
ค่ะ คือจุดยืนที่เบสประกาศออกมาเนี่ย ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นมากๆเลยนะคะ เขาบอกเลยว่าจะขอเคลียร์ให้จบแค่สองเรื่องใหญ่ๆ จริงๆ
ครับ
เรื่องแรกก็คือกรณีหนี้สินจากการซื้อขายลอตเตอรี่ มูลค่าที่ว่ากันว่าราวๆ ยี่สิบ ล้านบาท ที่คุณพ่อเข้าไปพัวพันอยู่ แล้วก็อีกเรื่องคือคดีที่เกี่ยวกับเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปี ที่เธอใช้คำเรียกว่าโปรเจกต์น้องอายุ สิบเจ็ดอะค่ะ
โอ้โห ขีดเส้นชัดเลยนะ ด้วยคำพูดที่ว่า ยี่สิบ ล้านที่หนูใช้ไปก็พอแล้ว แล้วก็ขอให้จบแค่โปรเจกต์นี้ จากนี้โปรเจกต์ใหม่อีกก็ขอไม่ยุ่งอีก เออแค่ฟังก็น่าจะรู้สึกได้ถึงภาระที่แบกรับมานานนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความเหนื่อยล้ามากๆที่สะสมมา เบสพูดตรงๆเลยว่าหนูเหนื่อย แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่สิ่งที่หนูทำด้วย
อืม จริงด้วย
แต่เธอก็พยายามแก้มาตลอดซึ่ง คืออันเนี้ยล่ะค่ะ น่าจะเป็นแก่นสำคัญของเหตุผลครั้งนี้ก็คือ ภาระที่มันหนักเกินไปจริงๆ ทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรู้สึกด้วยค่ะ
น่าสนใจตรงที่เธอบอกว่าแม้จะยิ้มแย้มออกกล้องทำงานปกติ แต่แบบลึกๆแล้วไม่มีความสุขเลย กับการที่หาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็ต้องเอาไปใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อยากจะใช้เงินที่หามาได้เพื่อตัวเองเพื่อความสุขเหมือนคนอื่นๆบ้าง อันนี้มันแสดงถึงความขัดแย้งข้างในใจที่แบบ รุนแรงเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันมีมิติที่ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกนะคะ คือเธอยังวิเคราะห์ไปถึงว่า คุณพ่ออาจจะมองว่า เอ๊ะ การหาเงินของลูกสาวมันง่าย เพราะเห็นทำได้ตลอด
อ๋อครับ
ก็เลยอาจจะทำให้เกิดโปรเจกต์ปัญหาต่างๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ หรือเปล่า โดยที่คิดว่า เออ เดี๋ยวสุดท้ายลูกสาวก็คงจัดการให้ได้แหละ การออกมาพูดครั้งนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการสื่อสารความรู้สึกที่แท้จริงออกไปนะว่า เบื้องหลังภาพที่เราเห็นเห็นกันน่ะ จริงๆ มันคือความเหนื่อยยากมากๆเลย
แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่ามันทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือเรื่องความกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ในสังคม
ใช่ค่ะ
เธอกลัวว่าถ้าในอนาคตมันเกิดปัญหาขึ้นมาอีก แล้วทีนี้เธอเลือกที่จะไม่ช่วยแล้วเนี่ย คนจะมองว่าอกตัญญูหรือเปล่า การออกมาประกาศจุดยืนครั้งนี้ มันเลยเหมือนเป็นการเอ่อชิงพูดก่อนป้องกันไว้ก่อนไหมครับ
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าภาพลักษณ์ลูกกตัญญูเนี่ยมันแข็งแรงมากๆในสังคมไทยเรานะคะ การจะออกมาพูดแบบนี้ได้ต้องใช้ความกล้ามากๆเลย
จริงครับ
มันเหมือนเป็นการพยายามจะนิยามคำว่ากตัญญูในแบบของเธอเอง ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับบรรทัดฐานเดิมๆที่สังคมคุ้นเคยทั้งหมด แต่เป็นการพยายามสร้างสมดุลเพื่อความอยู่รอดของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ
แล้วมุมมองของน้องชายคือโบ๊ทคำสิงก็ยิ่งตอกย้ำสถานการณ์เข้าไปอีกนะครับ ที่เขาบอกว่าตัวเองก็รู้สึกสุด limit สุดจะทนแล้ว
อืม
แถมยังมีพูดติดตลก แต่ฟังแล้วแบบรู้สึกได้ถึงความขมขื่นนิด ๆ ว่า ถ้ามีโปรเจกต์หน้าอีกคงต้องให้ตำรวจมาช่วยแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความรู้สึกอัดอั้นหรือความตึงเครียดเนี่ย มันไม่ใช่แค่เบสคนเดียวแล้ว แต่มันส่งผลกระทบกับคนอื่น ๆ ในครอบครัวด้วย แล้วพวกเขาก็คงรับรู้ถึงทางตันตรงนี้เหมือนกัน
สรุปแล้วนะครับ การตัดสินใจครั้งนี้ของเบสคำสิงห์เนี่ยถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลยในการขีดเส้นแบ่งเรื่องการช่วยเหลือปัญหาของครอบครัว แม้ว่ามันอาจจะดูสวนทางกับภาพลักษณ์ความกตัญญูที่สังคมคุ้นเคยก็ตาม
ค่ะ
มันเผยให้เห็นความซับซ้อนของความสัมพันธ์ในครอบครัวยุคใหม่เหมือนกันนะ
แน่นอนค่ะ มันสะท้อนแรงกดดันที่มหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ความจำเป็นที่คนคนหนึ่งอาจจะต้องลุกขึ้นมากำหนดขอบเขตของตัวเองบ้าง เพื่อรักษาชีวิตแล้วก็สุขภาพวาของตัวเองเอาไว้ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความคาดหวังจากสังคมก็ตามนะคะ
ครับผม ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ชวนให้เราอาจจะต้องย้อนกลับมาคิดถึงนิยามหรือความคาดหวังต่างๆ ในครอบครัวของเราเองด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายให้ลองขอบคิดกันดูนะคะว่า ในยุคปัจจุบันแบบนี้ที่ชีวิตส่วนตัวกับสายตาสาธารณะมันแทบจะแยกกันไม่ออกแล้วเนี่ย ไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความกตัญญูตามขนบธรรมเนียมที่เราคุ้นเคย กับการปกป้องพื้นที่ชีวิต สุขภาพจิต แล้วก็ความสุขส่วนตัวของเราเอง มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม